บอกที่ตัวอะไรเมื่อกี้ปัดมาฝั่งนี้สิ
ไม่ต้องไม่เห็น
อ่ะตัวอะไรครับ
ไล่หนู
ไม่ใช่ อันเนี้ยตัวอะไร
เหมา
เมาส์แปลว่า
หนูแรก
อ่ะหนูแรดอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้หนูเมื่อกี้หนูเห็นตัวข้างหน้าอยู่เลยเราจะไม่ได้นี่นี่
ปัดไปฝั่งนี้ ตัวอะไรตัวอะไร
แยก
อ่ะแยก
จำจำรี
ปัดอีกฝั่งนึง ปัดฝั่งนี้
Horse
ฮอด
ม้า
อ่ะ ปัดอีก ดอกไม้อ่ะ
Flower
อ่า อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้จักก็ปัดไป อันนี้อะไร
มอมอมอทำไมไซเคิล
อ่ะ มอเตอร์ไซค์
ไซเคิล
เออ มอเตอร์ไซค์ อันนี้อะไร อ่ะ ไม่รู้ก็ปัดไปครับ อันนี้อะไรจักรยาน
เขาเรียกสบัดเคิลเบิร์ด
bicycle อ่ะ อะไรนะ bird
เบิร์ดโน้ตไง
อืม อะไรลูกอะไรแดงๆเมื่อกี้
สตรอเบอรี่
อ่าเหรอ
ลาเบอรี่
อืมราสเบอร์รี่
บลูเบอรี่
อืม
ในเมียนไหนที่ เบิร์ดนก
Bird
เบิร์ดนก
อ่า
อันเนี้ยอันเนี้ย
อ่า ถูกต้องครับ
Zebra ม้าลาย Cat แมว ยีราฟยีราฟ
อืม ตัวอะไร
มี มี
หมีอะไร
มีเพนด้า
ไม่ใช่ อันนั้นมัน
แปหมี
อ่ะ bear หมี
Horse ม้าตะที
ม้า ม้าก็ไม้เฉยลูก
ม้า สบัดขึ้นจักรยาน
หนูว่าแบมือจับข้างล่างสิลูกข้างเนี้ย เออ
บัดขึ้นบัดขึ้น
อ่ะ bicycle bicycle
อันเนี้ย
โลกอ่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร เออ
เออนั่นน่ะ
<laughs> Earth โลก
Monkey
อ่า
ลิงเอ้ยอะไรไอเดีย
ตัวการ์ตูนในลูกอัศวิน
Fish ปลา
อืม
Shrimp กุ้ง
อันนี้มันกุ้ง กุ้งมังกรไม่ใช่เหรอ
กุ้งมังกรใส่ถูกแล้ว
กุ้งมังกรภาษาอังกฤษอ่านว่า
สลัปปี
มัน Slurpee อะไรล็อบอะไร
ลัตเตอร์
อ่า
อันนี้อะไรเนี่ย
การ์ตูนผู้หญิง
เหมือนเลยเป๊ะเลย
อันนี้อันนี้อะไรครับ
ท้ารถ
อ่า
ย้อนเรือ
อ่า
อะไรเนี่ย
น้ำ น้ำทะเล ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Water
water มันแปลว่าน้ำ แต่ถ้าเกิดน้ำทะเลเขาเรียกว่า sea
Sea ทะเล
โอ้ยยุง อ่ะ แล้วอะไรอีก
ย้อนเรือดำน้ำ
<laughs> อะไรอีก
หออันว่าหัวเซล
อืมหอไอเฟล
อันนี้อะไรเนี่ยจำไม่ได้เลย
เรือน้อยไง
เดี๋ยวหน่อย
อ่ะต่อไป
พิซซ่า
อ่า
พิซซ่า ลาเบอรี่
อืม ปัดข้าง
ลาเบอรี่ เดีย เดีย
อืม
เสือปลา เสือช้าง แคทแมว เพนกวิน เพนกวิน อะไรอ่ะมันตัวเลย
การ์ตูนตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างอะลูก
คารถกระบะ
ค้ารถยนต์
ย้อนเรือเรือจมน้ำเหมือนกัน
อะไร
อันนี้อะไรเนี่ย